สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ เทปใบ้หรือเทปเด็กนะครับของ NAD นะครับยี่ห้อนี้ก็คนไทยรู้จักดีนะครับสำหรับนักเล่นเครื่องเสียงนี่จะชอบมากนะครับเป็น ยี่ห้อยอดนิยมอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับของยี่ห้อ NAD เนี่ยนะครับก็ ทุกสิ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็น amp tuner pre หรือว่าเป็นเทปใบอะไรพวกนี้นะครับลำโพงอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือคนไทยจะชอบมากนะครับ โดยเฉพาะเครื่องเล่น CD Player นะครับ เห็นบอกกันว่าเสียงดีนะครับ เป็นของประเทศอังกฤษนะครับก็ยุคหลังๆเขาก็มาผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือเครื่องเสียงอังกฤษแต่ผลิตญี่ปุ่นประมาณนั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ผมจะมาให้ดูนี่ก็คือเป็น เทปใบนะครับ รุ่น 6020A นะครับก็เป็นรุ่นใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ สำหรับ เทปใบหรือว่า ยี่ห้อ NAD นะครับก็คือสัญลักษณ์เขาเนี่ยนะครับ พวก ปุ่มกดอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าลูกบิดอะไรแนวๆนี้นะครับ ก็คือ มันจะเหมือนกันนะครับก็คือรุ่นเก่าๆรุ่นโบราณนะครับเนี่ยปุ่มกดพวกนี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้แทนกันได้เลยนะครับอย่างลูกบิด volume เนี่ย ก็ออกแบบมาเหมือนกันนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นเรียบๆง่ายๆนะครับแต่คนละแบบกับของอเมริกานะครับอเมริกาเขาจะถ้าเป็นโบราณเขาจะเน้น หน้ากากเป็นอลูมิเนียมมากกว่านะครับแต่ของ NAD นี่ก็คือ เขาจะเป็น สกรีนนะครับหมายถึงว่า มีพ่นสีมานะครับมันออกสีอะไรเทาๆมันจะไม่เชิงดำนะครับออกเทาๆหน่อยนึงนะครับ สำหรับฟังก์ชันก็มีครบนะครับก็คือเสียบหูฟังได้นะครับแล้วก็มีเข็ม VU meter นะครับ แล้วก็ มีเคาน์เตอร์นะครับเสียบไมค์ได้อะไรเงี้ยนะครับ มีพิเศษขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือ มี volume balance นะครับอันนี้ใช้งานเวลาเล่นเทปก็สามารถปรับเสียงได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ ใช้สำหรับอัดเสียงนะครับตัว volume ใหญ่นี้ไม่ได้ใช้สำหรับเวลาฟังเพลงเบาเสียงหรือเร่งเสียงอะไรไม่ใช่นะครับตัวนี้ เวลาเราอัดเสียงเราใช้ตัวนี้เป็นตัวกำหนดนะครับว่าให้เสียงเบาเสียงแรงประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือ มันมีตำหนินิดหนึ่งนะครับก็คือเข็ม VU นะครับตัวนี้ มัน เข้าใจว่า ตัวขดลวดเนี่ยนะครับมันเหมือนว่ามันติดแล้วอะครับก็คือ มันขยับไม่ได้มันแข็งสาเหตุเพราะว่ามันจะมีไฟอยู่ตรงนี้ดวงหนึ่งนะครับ มันร้อนนะครับร้อนแล้วเปิดมันร้อนตลอดเวลามันทำให้ขดลวดเนี่ยติดนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แก้ไขให้นะครับก็คือ เข็มก็ไม่กระดิกนะครับเพราะว่าตัวคอยตัวขดลวดเนี่ยนะครับมันหาไม่ได้หายากนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ อย่างที่2ฝาปิดนะครับฝาปิดก็อาจจะต้องปิดแรงๆนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ตามยุคนะตามยุคเลยนะครับเพราะว่า โดยว่าเป็นของค่อนข้างโบราณนะครับรุ่นนี้ แต่เสียงนี่สุดยอดมากนะเสียงดีนะครับ หัวเทปยังใหม่กิ๊กเลยนะครับอันนั้นนะหัวเทปนะครับชี้ให้ดูเลยนะครับยังใส่กิ้งเลยนะครับแล้วก็ไม่สึกด้วยนะครับ เสียงแหลมเสียงอะไรออกดีนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เทปใบ้นะครับ หัวเทป ส่วนใหญ่จะสึกนะครับแต่ตัวนี้ยังดีนะครับหัวเทปใหม่เลยนะครับ สำหรับปุ่มพวกนี้ก็เวลาเราเล่นก็เทปเป็นแม่เหล็กเทปแม่เหล็กอะไรพวกนี้นะครับปุ่มกดก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็เสียงดอนบี้ นะครับ ก็มีแนวนี้นะครับก็คือรูปร่างหน้าตามันนะครับ ข้างหลังแจ็ค RCA ของเขานี่คือเขาออกมาให้เลยนะฮะเพราะว่าบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยเราต้องมีสาย RCA ไปเสียบ จากตัวเครื่องแล้วไปเข้าแอมป์ขยายแต่ตัวนี้มันจะมีสายมาให้เลยก็คือเราไม่ต้องหาสาย RCA เสียบด้านหลังมาต่อแอมป์อีกแล้วนะครับเพราะมันมีให้เลยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบฟังกันดูนะครับก็ผมก็ให้ลองดูให้ลองเสียงดูนะครับ
รวมเป็นหมู่สู้ด้วยสามัคคี เกิดเป็นทหาร เพื่อ ราชนาวี ตั้งใจ
ครับก็จะเห็นว่าเข็ม VU มันไม่กระดิกครับตามที่แจ้งไว้นะครับ
เพื่อเป็นชาติ อดทน สู้ความลำแค้น กเย็น มิยอมนายหนี ดูเรือเตรียมพลีชีพสู้ ศัตรู สอง น้ำประดู
ตายตายดีตายให้หน้าที่ของเรา พวกเราทุกลำจำเป็นยอมระดูวันไหนวันดีวันที่ครองอยู่วันไหนร่วงรอยดอกโรยสุขดูทหารเรือเราต้องดูไปเป็นหมู่เพื่อชาติไทย ออกเดชมอพรอนน้องกันย้อนไป และไปเกาะสีชังจนและครั้งผ่านลงไปเที่ยวหาภาษี กันกลับมาได้ ไทย ลงคงลำถึงเรือจมในน้ำคงไม่ต่ำลงมาเกิดมาเป็นไทยใจร่วมกันและดี รักคนที่เหมือนน้องช่วยกันท่องพันธพีสยามเป็นชาติของเราอย่าให้เขามายังไว้ ถึงตายตายดีตายให้หน้าที่ของเรา พวกเราทุกลำจำเป็นยอมระดูวันไหนวันดีวันที่ครองอยู่วันไหนร่วงรอยดอกรอยตกโรนหารเรือเราต้องดูไป
ลองให้ดูนะครับสำหรับเทปใบ้นะครับ ของเน็ตนะครับรุ่น 6020A นะครับ สำหรับผม ที่บันทึก รีวิวให้ดูนี่อัดจากโทรศัพท์นะครับทีนี้ว่าถ้าเอาไปต่อแอมป์ภาคขยายก็เสียงจะมาครบนะครับเสียงดีกว่านี้เยอะนะครับอันนี้ก็รีวิวให้ดูว่ามันใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่อง taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ